อีกไม่กี่นาที Pet Simulator 99 ก็จะอัปเดตแล้วนะครับ ซึ่งก็มันก็มีอัปเดตมาก็ระดับหนึ่งเป็นอัปเดตที่ 9 นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบล็อกดีกว่านะครับ ว่ามันมีอัปเดตอะไรมาบ้างนะ แต่เดี๋ยวผมไปฟาร์มระหว่างที่พูดไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ผมขออนุญาตปิดเสียงของ Pet Simulator นะครับ เพื่อให้มันแบบ <laughs> เสียงมันแบบไม่อะไรเกิน ไม่แบบดังเกินไปนะ เป็น glitch update นะครับเขาบอกเนาะ โอเคเขามี news นะครับเขาบอกว่ามันกำลังเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เราจะมี weekly update แล้วนะครับ โอเค ซึ่งเขาก็บอกว่าเออ มันจะแบบอัปเดตมาเรื่อยๆ แล้วก็อัปเดตหน้าก็น่าจะเข้ามาวันที่ 4 นะครับ ก็อาทิตย์หน้าเลย โอเค มี performance buff ครับทุกคน แล้วเขาบอกว่าจะมีอะไรอะ introduce potato mode นะครับ ซึ่งจะ boost พวก FPS นะครับ ไป 4 เท่าเลยเนาะสำหรับพวกแบบ lower device บาบานะครับ แล้วก็อะไร slash network traffic jaw dropping 100 เท่าอะไรก็ไม่รู้ ก็เหมือนแบบว่าแค่เป็นการอัปเดตเพื่อแบบ buff performance อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินแบตมากขึ้นหรือเปล่านะ โอเค potato mode ครับทุกคน potato mode เนี่ยมันจะ disable หรือว่า ปิดเอฟเฟกต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้แบบว่าเออมัน run ง่ายขึ้นอะไรอย่างนั้นนะ ดูแล้วคือตั้งชื่อเป็น potato mode ครับทุกคนอะโอ้โห rebirth 7 ขี้เกียจ rebirth อะเอาจริง rebirth 7นะครับ มี loss of reward เลยมี บวก 30% ultimate speed นะครับ โอเคออ recharge เร็วขึ้น มี ultimate XP บวกอีก 25% heal XP แล้วก็บวก 475 pet damage ครับ จากตอนแรกน่าจะบวก 400 แล้วก็มี reward ก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปมี area ใหม่ครับทุกคนอีก 20 20 เท่าไหร่นะ 24 area ครับทุกคน แล้วก็ มีสัตว์เลี้ยงใหม่ครับทุกคน แล้วก็ huge ใหม่ครับ huge kangaroo ก็คือเจอใน active huge pet อ๋อ ก็คือ active huge pet น่าจะเปลี่ยนแล้ว แล้วก็มี huge 404 demon ใน huge ฟาวเจอใน glitch gift ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาจากไหน มี bubble dog ครับ ก็คือ 2024 bubble clan battle เหรอ ก็เป็น clan battle ครับ แล้วก็ huge black hole Kitsune กับ Black Hole Axolotl ก็คือ Exclusive Egg ครับ เป็น Exclusive Black Hole Egg นะ แบบใหม่ครับ เยี่ยมก็แสดงว่าถึงเวลาที่เราต้องเสีย Robux ครับ แล้วก็อีก 25 สัตว์ egg ใหม่นะครับ แล้วก็มี Boss Chest ใหม่เนาะ Currency ใหม่ครับทุกคน Tech Emerald Coin โอ้โห ก็ก๊อปมาจากอันเก่าเลย เป็นแบบโกธรรมดา มี แพทินัมแล้วก็ Emerald เนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบอัปเดตสุดท้ายของ World 2แล้วมั้ง แล้วก็อันต่ออาจจะไปขึ้น World ใหม่แล้วหรือเปล่า แล้วก็ rank 27 28 ครับ rank ใหม่อีกแล้ว ขี้เกียจฟาร์ม rank มากนะ เอาจริง <laughs> อัปเกรดใหม่อีกครับทุกคน แล้วก็โอ้โห ใช้แบบเป็นล้านเลยครับ shiny relic อีก 15 ที่ โอเค free reward อีกครับ Vending Machine ใหม่เป็น Bundles แล้วก็เป็น Fruit นะ แล้วก็มี Clan Battle ใหม่ครับ เขาบอกอะไรอะ Create the most glitch gift นะครับ ก็คือสร้าง glitch gift มากที่สุดเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือยังไง แต่top 500 เราจะได้แบบเป็น gift เดิมนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คือผมก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอันดับผมคือแบบ clan ผมคือระดับเป็นหลักพันเลย อีเวนต์ใหม่ครับ Glitch Event แล้วก็เราจะต้อง combine core หรอเป็นแก่นเพื่อที่จะได้ gift นะครับ ซึ่งจะ drop เป็น limited time item แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ Huge 404 Demon มี Glitch Drive แล้วก็ Glitch Hoverboard แล้วก็ มีอีเวนต์นี้อยู่แค่ 2 สัปดาห์ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเออ Huge ตัวนี้มันคุ้นๆอ่ะ เหมือนเคยเห็นแล้วปะหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวใหม่ที่แบบว่าใช้ลวดลายเดิมอะไรอย่างนี้ มีโอ้ hoverboard แล้วก็มีอะไร คล้ายๆ USB ครับทุกคน อ๋อ นี่ไง Glitch Drive Glitch Drive คืออันนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็น hoverboard หรือเป็นอะไรกันแน่นะครับ อ่ะ Glitch Machine ครับ อันใหม่ เขาบอกว่าอะไร อ๋อ เป็นแบบ combine พวก core พวกนี้ในให้เป็น gift เนาะ ก็น่าจะคล้ายกับแบบอะไรอะ gift ของ Christmas event นะครับ ต้องใช้ 500 point to make นะครับ เออ ใช้ 500 point เนาะ แล้วก็จะมีแบบ เออบาบาบานี่ไปเนาะ ก็อันนี้ก็ตาม point ก็จะตามนี้เลยนะครับ เออ ถ้าเรามี Mythical Glitch Core เนี่ย อันนี้ก็คือได้แบบ เออ 500 point ก็คือได้มาอันนึงเลยนะ อูแต่ต้องใช้แสนแสน gem ครับในการ combine เอ๊ะ น่าจะ 50,000นะ เพราะว่าอันนี้มันขึ้น 2 อันใช้100,000โอเค มี Glitch Core ครับ มีบาบาบา ก็ได้จากพวก drop แล้วก็พวก Event Quest Reward นะครับ Glitch Gift อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับ Glitch Drive คืออะไร อ๋อ เราจะได้ coin เพิ่มขึ้น 250 Diamond อีก 25 X แล้วอีก 400 ครับ สามารถหาได้ใน Glitch Gift Gift Mastery ครับทุกคน ได้จากการเปิดพวก Gift Bag พวก Bundle หรือ Free Gift <laughs> มี perk ครับทุกคนก็คือ auto อ๋อ เป็น perk ใหม่ก็คือ Claim Free Gift auto แบบเอออัตโนมัติเลย มี Better Loot จาก Charmstone นะครับ แล้วก็มีโอกาส 25%ที่จะได้เออของ 2 เท่าจาก bundle นะครับ มี 25%ที่จะได้2คูณ2 loot จากพวก mini chest item แล้วก็100 140 free gift timer speed อ๋อ free gift ตามแบบเออที่เราเคลมได้ฟรีเนาะ Area Search Machine นะครับ อ๋อ เป็นเหมือนแบบเออเขาบอกว่าเราจะสามารถได้แบบเหรียญเยอะๆนะครับ เขาบอกว่า Super Charge Coin เนี่ยก็คือสามารถได้ 5 เท่านะครับ ได้เหรียญ5เท่าตอนที่ activate นะครับ อยู่ใน area 177 แต่มันน่าจะเป็นแค่เหรียญอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะใช้ได้เยอะแค่ไหนนะ มี hacker mini game ครับทุกคน เขาบอกว่าเราต้องหลบเลเซอร์แล้วก็หนีจากตำรวจแมวนะครับ <laughs> แล้วก็ เออเขาถามเราว่า รู้ไหมว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะไปที่จุดจบได้ ไม่รู้เหมือนกันว่า reward จะดีขนาดไหน Exclusive ครับทุกคน Forever Pack Refresh นะครับอ่าฮะมี The Titanic Rich Cat ใส่เข้าไปในแพ็ค Oh my god โอเค แต่น่าจะต้องแบบใช้ Robux ไปเยอะๆแหละครับทุกคน เพราะว่าผม1,200 Robux ที่เพิ่งใช้ไปก็ได้แค่แบบฮิวจ์เนาะ แต่อันนี้เขาใส่ไททานิกมาก็ต้องให้คนโชคดีจริงๆอ่ะ ถึงจะแบบเจอนะ แล้วก็มี Bunch of Reward to all the pack ด้วย โอเค โอ้โห เสียดาย น่าจะแบบเก็บไว้ก่อนเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน โอ้โห ดู มี Black Hole Exclusive เองนะครับ โอ้โห โอเค โอเค เขาก็บอกว่ามีBlack Hole Egg เป็น Exclusive Egg ใหม่ แล้วก็มี Titanic Black Hole Angelus นะครับ แล้วก็มี Huge Pet อีก 2 ตัวเนาะ แล้ว Huge อ๋อบาบาบาไป โอเค อันนี้น่าจะเป็น Titanic ของเราปะโอ้นี่ไง ใช่เลย แล้วก็เข้าไปแอบอยู่ เออไปนั่งอยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็น Huge บาบาบาไป โอ้โห ราคาก็ยังเท่าเดิมอะนะ แต่เอาจริงน่าซื้อแฮะอันเนี้ย ผมอาจจะยอมซื้อแบบ 2,200 Robux ไปก่อนละกันนะ รอบนี้ Nightmare Ultimate ครับทุกคน มันจะ summon ตายักษ์ที่จะ เป็นยิงเลเซอร์นะครับ ที่จะพัง Breakable แค่นั้นนั่นแหละ อือฮึ ซึ่งแล้วก็มี Nightmare Fuel ที่จะเพิ่ม drop จากมินิเกม 100%เลยนะ แล้วก็มีโอกาสรวมถึง Huge ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบUltimate ใหม่นะ Shiny Super Charge Enchant ก็คือเพิ่มstrength ของ Shiny Pet ของเราไป 100%ไม่รู้ว่ามีแค่ใน Exclusive Shop หรือเปล่านะ อะไร Mini Chest Fortune Enchant Mini Chest จะ drop ไอเทมดีขึ้นอะไรอย่างนี้ โอ้ แล้วก็จบแล้ว <laughs> โอเค โอเค นี่ครับทุกคน มันอยู่ดีๆเข้ามาก็อัปเดตแล้วนะ เพราะว่าผมพูดไปแล้วก็เลยมา ต้องเล่น 59 นาที โอเค ก็คือชั่วโมงนึงครับทุกคนถึงจะได้ Hype Egg นะ ก็ได้ตาม rank เหมือนเดิมครับ ราคาก็ 3 ล้านกว่านะ โอเค งั้นแล้วก็สามารถ claim reward ได้แล้วครับทุกคน เพื่อที่จะปลดล็อก rank ใหม่ มา claim charm ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปอู้เราได้ไอเทมจามาด้วย โอเค ได้ gem มา 2 ล้านครับ แล้วก็ bundle อ่ะฮะ ของไม่ค่อยดีอ่ะ อ๋อ แต่มีพวกนี้ที่โอเคอยู่ อ่ะ มา แล้ว 27 ครับ rank Apex เนาะ reward ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> มันไม่ค่อยมี มี charmstone 30 อัน BDK slot อันนึง โอเค ก็ได้ ก็ผมก็ใช้ทอร์นาโดอันนี้ก่อนละกัน ผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆแล้วละกันนะ คือผมก็ตอนนี้น่าจะ tier 2แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ไอเทมมันเยอะมากเลย ผมอ่ะมา spend มาครับทุกคน มา อู้นี่ไง rebirth มาแล้ว งั้นก็เอาเป็นว่าผม โอ้ เหมือนเขาจะเปลี่ยนอันนี้เป็น 99 บวกไปแล้วนะ ผมขอเปลี่ยน enchant ให้มันเป็น อันนี้แล้วกันเนาะ เออ ผมก็ได้ enchant นี้มาด้วยเหมือนกันนะครับ fruity เนาะ อันนี้มันจะทำงานดีไอตอนที่แบบว่าเผื่อเรามีแบบ quest ของ rank นะครับ ที่แบบว่าให้ใช้ fruit อะไรอย่างงี้เนาะ เราจะได้ทำให้มันแบบหมดไป2เท่าให้มันหมดเร็วขึ้นนะ จะได้แบบรีบกินอันใหม่อะไรอย่างงี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าผมจะเบรกเท่าที่จะเบรกได้ก่อนแล้วกันนะครับ อู้แต่เราสามารถเดินทะลุได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราแบบ buy มาแล้วเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลา อู้นี่ไง Active Search นะครับ Start an area search you can do this once per day ยังแล้วกันนะ เพราะว่าเราค่อย rebirth ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราก็ไป เดี๋ยวก่อนอื่นหา shiny relic ก่อน โอเค เจออันเนี้ยอันนึง เอาจริงคือไม่ค่อยอยาก rebirth เลยอ่ะ คือแบบ <laughs> oh my god ต้องไปเริ่มใหม่อ่ะ แล้วคือตอนนี้เราอยู่โซนเท่าไหร่อ่ะปลดล็อกได้ถึงโซน170 178อ่ะ แล้วคือต้องไปปลดล็อกใหม่แบบตั้งกี่ area 80เกือบ80 area แล้วมันน่าจะมีอย่างนี้ครับทุกคน ก็คือมันน่าจะมีถึงแบบประมาณ area ที่แบบ199 นะ ก็พอจะอัปเดตใหม่ มันก็น่าจะขึ้น world ใหม่ ก็ต้องไป rebirth ใหม่แล้วก็ปลดล็อกอีก 99 area ครับ มา Rebirth ครับ มา Rebirth เลย ปึ้ม เราจะได้ reward อะไร อู้ มันขึ้นมาตรงนี้เลยครับทุกคนอ่ะฮะ บาบาบาอันนี้ก็ตามที่เราดูไปแล้วนะครับอ่ะฮะ เร็วๆ ขึ้นมา โอ้โห gem 500,000 what แค่เนี้ย น้อยจัดครับทุกคน ไหนดู Exclusive Shop โอ้โห เนี่ย พวกนี้ว่าแล้วต้องใช้ Robux ครับทุกคน โอ้ นี่ไง โอกาสที่จะได้ Huge ครับ แล้วก็ไททานิกด้วยฟรีมาก่อน แต่ก็ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ก็ โอเค ไหนดูซิ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย oh my god โอเค งั้นก็1,200 Robux มา ซื้อมาก่อนครับทุกคน เหลือ โอ้ เหลือแค่4,000กว่า ไม่เป็นไร เอามาครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดท้ายคลิปครับ <laughs> เรียบร้อย ผมขออนุญาต โอ้ ไม่ มา เราจะล็อก ปึ้ม ล็อกไป2อัน โอเค งั้นก็ฟาร์มอันนี้ไปยาวๆครับทุกคน <laughs> แต่ว่าเขาไม่น่า เหมือนจะไม่มีแบบ อะไรอะ potion tier ใหม่นะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะติดอยู่แค่ tier นี้นี่แหละเนาะ งั้นผมก็จะใช้เป็นอันนี้ละกัน coin นะครับ ใช้มา แล้วก็ damage ด้วยไหม damage อ่ะ damage มา แล้วก็ treasure hunter ครับ ใช้มา ประมาณนี้ แล้วก็diamond ด้วย และหลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไม gem ผมเหลือแค่153ล้าน ทั้งที่แบบว่าตอนที่ผมใช้ forever pack มาเหลือ gem ประมาณ 160 กว่าล้านนะครับ เป็นเพราะว่าผมเอามาทำพวกอัปเกรดพวก potion enchant อะไรพวกนี้นะ เนี่ยผมอัปเกรดไปหมดเลยนะครับ เพื่อให้แบบว่าได้ tier ขึ้นเนาะ แต่สุดท้ายก็เนี่ยก็เหลืออยู่แค่นี้ก็ไม่เป็นไรเราเก็บสะสมใหม่ได้ครับทุกคน ก็เป็นว่าเราจะตัดมาไอตอนที่ปลดล็อก area ไปได้แบบเยอะๆแล้วแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะแบบเวลาเจออะไรแบบพิเศษพิเศษที่แบบว่าแปลกๆเนาะ โอเคมาครับทุกคนทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว งั้นก็ผมคิดว่าผมจะทำแบบเดิมนะครับ นั่นก็คือการสุ่มไข่ด้วยแล้วก็ปลดล็อกไอ้นี่ปลดล็อกโซนต่างๆไปด้วยนะ ผมก็คิดว่าผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอแบบว่าคลิปมันแบบเผื่อแบบว่าเจอปัญหาอะไรอย่างงี้แล้วจะจบคลิปหรือว่าแบบปลดล็อกไปถึง area สุดท้ายอะไรอย่างงี้เนี่ย ผมก็คิดว่าอาจจะค่อยมาอัดต่อแล้วกันนะครับ ก็ผมขอตัวไปเขาเรียกอะไรไปฟาร์ม อะไรพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นขอ activate อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ All zone are already searched อ๋อมัน search ไปแล้วเหรอ น่าจะมีคน activate ให้เราหรือเปล่า หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ งั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วกันนะครับ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆ หาใช้ลิลิกไปด้วย อ่ะโอเค คือผมก็เพิ่งมาแป๊บเดียวเอามีเพื่อน trade มาอีกแป๊บนึง โอเค ก็เพื่อนคนนี้เขาให้ผมมานะครับเหมือนเขาก็เป็น friend ผมอยู่ด้วยนะ ก็โอเค ขอบคุณมากนะเพื่อน เรียบร้อย โอเค ก็คือตอนนี้เกมผมก็ค่อนข้าง lag ด้วยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นผมจะลอง potato mode ปึ้มมา อู้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าก็ดูแล้วก็คือกราฟิกมันแย่ลงจริง ๆ แหละ ก็ดูออกนะครับว่ากราฟิกมันแย่ลงเนาะโอ้มี bundle ด้วยเนาะโอเคก็เนี่ยผมก็จะหยุดลองพวกแบบเวลาเราเห็นพวกแบบพวกของอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เราก็เจอครับทุกคน drops เพิ่ม drop 1.5 ล้านครับ กี่เปอร์เซ็นต์ บวก 3% drop oh my god <laughs> Shiny Relic โอเค Free Potion ครับทุกคนเอ้าอ๋อแล้วมันก็เคลมให้อัตโนมัติเลย เพราะว่าผมมีอยู่อะไรนะ ผมมีอะไรเขาเรียกอะไรนะ <laughs> Mastery อยู่นะครับ โอ้โห แต่ตอนนี้เริ่มเบรกช้าแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา โอ้ Shiny Relic อ่ะเจอแล้ว อู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้เทปอะไรใหม่อ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เมื่อกี้สุ่มไข่อยู่ดีๆ ได้เทปใหม่ โอ้ Glitch Core ครับทุกคน อยู่ดีๆ ก็ได้มา 52 อัน เมื่อกี้เด้งขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้ my god ไม่รู้เหมือนกันว่าได้จากไหนนะครับ หรือว่าได้จาก quest หรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้วาง magnet flag หรือ flag อะไรไว้เลยนะ มันก็ไม่ได้ขึ้นมานะครับ แต่อยู่ดีมันก็ได้เองอะ <laughs> Shiny Relic อ่ะ เก็บมา แล้วก็มี hacker obby ครับทุกคน ไป เราไปดูกันว่ามันจะ โอ้โห Hide from Titanic Police Cat มันอยู่ไหน อ๋อ ก็คือ เกิดมาก็ตายเลยนะ ก็คือเราต้องโดนพวกนี้ที่ห้ามโดนสีพวกสีแดงถูกไหมอ๋อ แล้วก็กระโดดไปอย่างนี้ครับทุกคน Titanic Cat turning around soon คืออะไรให้ระวังอะไร เขาบอกอะไร take cover and hide เหรอ ซ่อนอะไร แล้วมาซ่อนยังไง แล้วผมต้องไปยังไง แต่ผมไม่รู้ ผมก็เลย go go run เขาบอกให้เราวิ่งวิ่งวิ่ง โอเค ก็มันน่าจะอยู่หลังเราถูกไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็นั่นแหละ มันอยู่ไหนอะไม่เห็น ไม่เห็นเลย 20 วิเอง โอ้ปะโถ ง่ายนิดเดียว นี่ไง glitch คอมพิวเตอร์เราต้องใช้ตรงนี้ โอเค เราต้องการ 500 point ครับ ก็น่าจะเก็บไปเรื่อยๆนี่แหละจาก drop เนาะ Ultimate XP ครับทุกคน ก็น่าจะเพิ่ม XP ของ Ultimate 2 ล้านครับ กี่เปอร์เซ็นต์ 5% โอเค อ่ะ bundle fruit ครับ ก็ โอ้โห โอ้ได้มา 50 อัน แต่ก็ผมก็เอาจริงไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะ แต่ว่าน่าจะทำเพื่อ mastery ครับทุกคน เพราะว่าผมมี fruit แบบเป็นหมื่นแหละ จากการแค่ open แบบพวก bundle fruit อะไรต่างๆอะนะ Free diamond ครับ ได้เท่าไหร่ 25,000โอเค ก็ถือว่าน้อยระดับน้อยอยู่นะ <laughs> โอ้ shiny relic อะ141ครับ ขาดอีก 4 อันน่าจะพะ เอ๊ะ อันนี้ใช่ไหมอ๋อ อันนี้คือเจ้าสเก็ตคอกี้ของผม <laughs> โอ้ ผมมี gift ให้เคลมหมดเลยอะโอ้ you can redeem แต่ทำไมมัน what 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 bug ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น area สุดท้ายแล้วนะครับ แต่ผมต้องไปสุ่มไข่มาก่อนนะ3 million เพื่อที่จะได้ diamond เพิ่มครับ 2% Diamond Drop คุ้มมากเลย มาครับทุกคน area สุดท้าย 199 ไปแล้ว เรียบร้อย yes โอ้ มี Fortune Flag ด้วย โอเค เหมือน Shiny Relic ผมจะขาดไป 2 อันแฮะ ก็ อู้ นี่ เห็นข้างหน้าแล้วครับ เหมือนว่าจะเป็น world ใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวก่อน ผม <laughs> หา Shiny Relic ไม่เจอ แสดงว่าน่าจะขาดไปอีก 2 อันสักที่หนึ่งใน map อันนี้คืออะไร เราไปได้หรือยัง โอ้ วิ่งไปได้แล้ว กด E World 3 coming soon โอเค มาสุ่มไข่กันครับทุกคน ไปสุดท้ายแล้ว ไหนดูซิว่า อู้ เหมือนจะมีตัวที่เป็นแองเจลัสด้วยนะครับ โอ้โห แต่มันเป็นแบบอะไรอ่ะ เป็นแบบจุดๆๆไปอ่ะ ก็มีสัตว์ได้แค่2ตัวเองเหรอ2แบบเอง อ่ะ มา auto hatch มา เปิดมา auto click ไปด้วยปึ้ม เปิด ผมอาจจะเปิดจนแบบเงินหมดก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเปิดใหม่ อ่ะ กลับไป เอาจริงนะ เออ ใช่ ลืมไปเลยคือผ่านมาตั้งอัปเดตหนึ่งแล้วครับทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เจอเลยก็คือ X อะไรอะ Giant Exclusive A ครับทุกคน ไม่เจอเลยอะคือไม่รู้ว่ามัน คือคุณเพสตันได้ใส่เข้ามาจริงๆหรือเปล่าเนี่ย คือไม่เจอเลยครับทุกคน อะ เรามาดูสัตว์เลี้ยงของเราแล้วกันพลังเท่าไหร่เนาะ ตัวที่พลังมากสุดที่เราได้ตอนนี้ก็ 1.65 trillion แล้วนะ เป็น Golden Void Alien นะครับ น่าจะเป็นตัวแบบquestion mark 2 ตัวเนาะ แล้วก็ตัวพวกนี้ 1.5 trillion แล้วก็มี 1.4 ครับ โอ้โห ก็พลังไล่เลี่ยกันนะ แล้วก็เบรกได้แบบดูเหมือนจะตามปกติแล้วนะ ก็อาจจะไม่ได้เอาเหรียญเยอะแล้วนะครับ เพราะเหรียญนี้ผมก็ได้มาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อให้เห็นเหรียญชัดๆ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน ปิด show boost ปึ้ม อ๋อ 300,000 กว่าครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งเหรียญก็ไม่ได้ราคาเยอะสักเท่าไหร่ก็ ผมก็อาจจะเปลี่ยนอันนี้แล้วกันนะ เป็นอันนี้แทนแล้วกันนะครับ เปลี่ยนอันนี้มาใช้เป็นอันนี้แทน โอเค Huge Happy Computer ราคาก็ลดครับทุกคน จากตอนแรก 60 ล้านใช่ไหม ตอนนี้ก็เหลือแค่ 58 ล้านแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ลด น่าจะลดได้แป๊บเดียวอะ แล้วลดน้อยด้วยนะ แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ครับทุกคน เออ แล้วก็ผมก็ได้ใส่ Royalty Charm เข้าไปใน Huge Rainbow ทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ ก็ผมจะต้องไม่ลืม <laughs> เอาออกตอนที่จะขายเอานะครับ แล้วก็ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะ ผมจะบอกไปเลยแล้วกันนะครับ คือผมเนี่ย ตอนเนี้ยคือผมเคยโดนแบน live stream มาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ YouTube เนี่ย ผมก็ไป contact เขามาแล้วเขาก็ให้ผมกลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ผมก็จะ live stream ให้ทุกคนดูทุกๆ Pet Sim อัปเดตหลังจากที่ผ่าน 2,000 sub ซึ่งก็ตอนนี้ณขณะนี้ตอนที่อัดคลิปอยู่เนี่ยก็คือเกือบแล้วนะครับ ก็ 1,990 กว่าแล้วนะครับ ก็อีกแป๊บเดียวก็ได้ก็น่าจะทางสัปดาห์หน้านี่แหละ เพราะว่าเขาบอกว่ามี weekly update ก็อาทิตย์หน้าด้วยนะครับ ก็ผมก็จะ live stream ไปด้วยแล้วก็อัดคลิปต่างหากลงด้วยเผื่อใครไม่ได้ดูไลฟ์แล้วก็แบบขี้เกียจดูแบบยาวๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็ <laughs> มาฟาร์มเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้ผมอาจจะฟาร์มอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาจริงอัปเดตนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะครับทุกคนก็มีแค่แบบ เนี่ยเป็นอีเวนต์ธรรมดาก็คือ อันนี้ที่เราได้เป็นอะไรเนี่ย อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอ่านนี่อันนี้มาแล้วก็เออหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะได้มาอยู่แค่อันนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้อีกเลยเนาะแล้วก็มีแค่น่าจะมีแค่นั้นแหละ แล้วก็มี Exclusive Egg ใหม่ แล้วก็ Area ใหม่แค่นั้นเลย โอเค ผมไปดูอัปเดตบล็อกหรือเอออะไรประมาณนั้นมาใหม่นะครับเขาบอกว่าให้เราไปดู global quest อะไรสักอย่าง เพื่อที่เราจะทำ quest อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พวกไออันใหม่ที่มันเป็นเหมือนเนี่ยไอตัวนี้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอกินอันนี้ก่อน <laughs> มันไม่กินให้อ่ะ เหมือนจะ bug ครับ ก็ไม่เป็นไรช่างมัน ไหน global quest อันนี้เหรอ อันนี้ปะเอาคลิกก็คลิกไม่ได้ครับทุกคนอะเดี๋ยวน่าจะต้องออกแล้วเข้าใหม่ นี่ไง เจอแล้วครับทุกคน อู้นี่ไง เรามีโอกาสได้ Mythical Core ด้วยนะนี่ Break 20 Breakable ใน Best Area อะผมตอนนี้ก็เบรกไปอยู่นะครับ แล้วก็เออใกล้แล้ว เราใกล้จะได้ เอออ๋ออ๋อ เข้าใจแล้ว เมื่อกี้ที่เราได้คือเหมือนว่าเราน่าจะทำ quest อันนึงสำเร็จนะครับ ใช่ แล้วเราก็เลยได้อันนี้มา 50 อัน แล้วก็เนี่ยมันก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ 20 คะแนนเนาะ แล้วก็มาถึงตรงนี้เลยเนาะ ตอนนี้ก็มี global โอ้โห มี อ๋อ อันนี้น่าจะนับมาตั้งแต่อันเก่าแล้วนะ น่าจะใช่ โอเค แต่มันนับเป็นดาวเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่านับยังไงนะ เป็นดาวเนี่ย <laughs> อีกอย่างหนึ่งครับ Gift Mastery ไม่รู้ว่าเคมพวกนี้มันจะขึ้นไหมโอ้โห เคมแค่ tier นี้นี่ก็คือมันก็ขึ้นเยอะแล้วนะ เดี๋ยว ขึ้นไปเลเวล2ครับทุกคน oh my god เออ ได้อีกอันหนึ่งด้วย อ่ะ เนี่ยเลเวล3มาแล้ว <laughs> ก็เป็นว่าเอาจริงอัปเดตก็น่าจะแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะ แล้วเราก็จะปิดท้ายไปนะครับ ด้วยอันนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยนะ ผมจะยืนอยู่ข้างหน้า เจ้านี่แล้วกันเนาะ มา นี่ ตรงนี้เลย ไม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียบรรยากาศในการทำหน้าปก เราจะมาอยู่ตรงนี้ ใบเดียวปึ้มโอ้ไข่สวยมากนะน่ะ Black Hole Axolotl ฮ่า Black Hole Axolotl ไหนดูสิ แต่จริงตัวในนี้ก็สวยอยู่นะ โอ้โห 50% โอเค ก็ตามนั้นครับทุกคน <laughs> แค่นั้นเลย แต่ก็โอ้นี่ไงเออผมลืมไปว่าเรายังมี Sketch Egg อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขายสักอันนึงเนาะ เดี๋ยวรอราคาขึ้นสูงๆก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าผมมี Robux เยอะอยู่นะ ตอนนี้ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่มันยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่า มัน <laughs> เผื่อมันแบบนี้ คือมันจะเริ่มอัปเดตแบบ weekly แล้วถูกไหมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทุกๆ สัปดาห์มันจะมีแบบ เป็นไข่แบบใหม่มาอีกเรื่อยๆ หรือเปล่าก็ผมจะ save ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ก็น่าจะแบบเออเกือบเดือนนึงอะไรอย่างงี้น่าจะเปลี่ยนทีนึงอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งผมสมัครเป็นพรีเมียมอยู่ไงมันก็น่าจะมาแบบเดือนละ1,000 Robux อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ <laughs> ผมก็เลยอาจจะต้อง save ไว้หน่อยเนาะบางเดือนก็อาจจะแบบซื้อแบบ 400 Robux บางครั้งอาจจะซื้อแบบแค่ 2 ใบบางครั้งก็อาจจะซื้อ 3 ใบนะครับเอานี่เพื่อนผมนี่ โอเค ก็ผมขออนุญาตไปช่วยเพื่อนผมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขายังไปไม่ถึงนะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาจริงก็อยากซื้อ Exclusive Egg แล้วก็มาเปิดเพิ่มนี่แหละ แต่ก็ เสียดาย Robux ครับทุกคน แล้วก็เราจะเก็บไว้เนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ